ก่อนฟังข่าวที่น่าสนใจฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อพี่ๆจะได้ไม่พลาดข่าวที่น่าสนใจจากช่องคริปโต เทสของเรา ถ้ากดแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ Illuvium ILV คืออะไร Illuvium เป็นเกมการต่อสู้แฟนตาซีแบบเปิดโลกที่สร้างขึ้นบนบล็อกเชนของ Ethereum มักถูกขนานนามว่าเป็นเกม Triple A เกมแรกบน Ethereum โดย Illuvium พยายามที่จะให้ความบันเทิงแก่ทั้งเกมเมอร์ทั่วไปและแฟนๆของ DeFi ผ่านคุณสมบัติการรวบรวมและแลกเปลี่ยนที่หลากหลาย หากต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการนี้ โปรดดูข้อมูลเชิงลึกของ Illuvium โลกของ Illuvium เป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตที่รู้จักกันในชื่อ Illuvial ซึ่งจะถูกจับโดยผู้เล่นที่เก่งที่สุดในการต่อสู้และดูแลพวกมันให้กลับมาแข็งแรง จากนั้นมันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งที่มีความภักดีต่อผู้เล่น และสามารถใช้ในการต่อสู้กับนักผจญภัยคนอื่นๆ โดยนี่เป็นส่วนหนึ่งขององค์การเล่นเกมต่อสู้แบบอัตโนมัติของ Illuvium เกมดังกล่าวเป็นการผสมผสานระหว่างเกมการสำรวจโลกแบบเปิดและเกมต่อสู้ พี วี พี เข้าด้วยกันผู้เล่นสามารถใช้เวลาในการสำรวจโลกของเกมที่แสนจะกว้างใหญ่หรือสร้างทีมสัตว์ร้ายที่ทรงพลังก็ได้ Illuvium อยู่ในระหว่างการพัฒนามาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ และถูกสร้างโดยทีมงานทั่วโลกที่มีสมาชิกมากกว่า สี่สิบ คนรวมถึงผู้ร่วมก่อตั้ง ผู้ประกอบการแบบซีเรียลและคีแรนวอริกที่ปรับใช้คริปโตเคอเรนซีในยุคแรกๆ และอารอนวอริกนักออกแบบเกมที่มีประสบการณ์สูง ซึ่งเขาทั้งสองเป็นพี่น้องกัน และบังเอิญเป็นพี่น้องของแคงวอริกผู้ร่วมก่อตั้งแพลตฟอร์ม DeFi Synthetix โทเค็น ILV มีการใช้งานหลายประเภทภายในระบบนิเวศของ Illuvium มันเป็นโทเค็นหลักที่ใช้เพื่อให้รางวัลแก่ผู้เล่นสำหรับความสำเร็จในเกม ให้สิทธิ์แก่ผู้เล่นในการแบ่งปัน Illuvium Vault และใช้สำหรับเข้าร่วมในการกำกับดูแลเกมผ่านองค์กรอิสระแบบกระจายอำนาจ ดาว ของ Illuvium Illuvium มีการทำงานอย่างไร แม้ว่า Illuvium จะใช้บล็อกเชนแต่ก็มีความคล้ายกับวิดีโอเกมเป็นอย่างมาก มันเข้าถึงได้ผ่านแอปแบบเดสก์ท็อปที่สามารถดาวน์โหลดได้ แต่ยังมีแอปพลิเคชัน DeFi ที่รองรับอยู่โดยทั่วไป รวมถึง Yield Farm และการแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจ ผู้เล่นท่องไปในที่ต่างๆของ Illuvium เพื่อต่อสู้กับ Illuvial และผู้เล่นคนอื่นๆ เข้าร่วมในภารกิจและความท้าทายรายวัน และเข้าร่วมในเนื้อเรื่องของชุมชน ตลอดการเดินทางพวกเขาจะรวบรวม Illuvial ซึ่งมีคุณสมบัติที่หลากหลายที่ทำให้พวกมันแปรผันตามความหายาก ประโยชน์ใช้สอยและความพึงปรารถนาซึ่งรวมถึง ประเภท Empath Fighter Guardian Rogue และ Scion ความสัมพันธ์ อากาศ ดิน ไฟ ธรรมชาติและน้ำ Illuvial แต่ละตัวมีคุณสมบัติในการเพิ่มจำนวนที่สูง ซึ่งช่วยกำหนดความแข็งแกร่งของมันในการต่อสู้ผ่านประเภทและความสัมพันธ์ซึ่งเป็นคุณลักษณะที่สำคัญที่สุด สิ่งเหล่านี้อาจรวมถึง ความเสียหายจากการโจมตี ความเร็วในการโจมตีและความป่าเถื่อน Illuvial จะแข็งแกร่งขึ้นด้วยชัยชนะโดยสามารถเสริมประสิทธิภาพด้วยไอเทมในเกม และสามารถอัปเกรดเป็นรูปแบบที่พิเศษขึ้น ซึ่งถือว่าได้ประโยชน์จากสองความสัมพันธ์ในคราวเดียว Illuvial แต่ละอันจะแสดงด้วยโทเค็นแบบ Non-Fungible เอ็น เอฟ ที ที่ไม่ซ้ำกันและสามารถซื้อขายได้อย่างอิสระบนแพลตฟอร์มการแลกเปลี่ยนจากภายนอกและ Illuvidex ที่ปราศจากแก๊ส รายละเอียดเพิ่มเติมในภายหลัง พวกมันยังสามารถหลอมรวมเป็นรูปแบบที่ทรงพลังกว่า และมาในรูปแบบปกติ โฮโลกราฟิกและดาร์คโฮโลกราฟิกที่หลากหลายซึ่งหาได้ยากมาก เกมดังกล่าวจะนำเสนอแหล่งรายได้ที่หลากหลาย ส่วนใหญ่มาจากการซื้อไอเทมในเกม ส่วนประกอบในการ crafting เครื่องสำอางและชาร์จกูริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ส่วนนี้จะถูกแจกจ่ายเป็นรางวัลให้แก่ผู้ที่เดิมพันโทเค็น ILV ผ่านระบบการซื้อคืนของ ILV อะไรที่ทำให้ Illuvium ไม่เหมือนใคร ต่างจากเกมที่ขับเคลื่อนด้วยบล็อกเชนอื่นๆ ส่วนใหญ่ Illuvium มีสภาพแวดล้อมแบบ สาม มิติเต็มรูปแบบโดยมี Illuvial ที่ไม่ซ้ำกันมากกว่า หนึ่งร้อย ตัวที่มีการกระจายตัวไปทั่วภูมิภาคต่างๆ Illuvial แต่ละอันจะได้รับการออกแบบโดยทีมศิลปินระดับโลก เพื่อให้มั่นใจว่าจะดึงดูดผู้เล่นในเกมค้าปลีกที่มีกำลังซื้อที่สูงนอกเหนือจากนี้มันยังมีคุณสมบัติอีกมากมายที่ช่วยให้มันโดดเด่นกว่าเกมที่เปิดใช้งานบล็อกเชนอื่นๆ และเกม Triple A ซึ่งรวมถึง การรวมเลเยอร์ลบสอง แม้ว่า Illuvium จะได้รับการรักษาความปลอดภัยโดย Ethereum แต่มันถูกสร้างขึ้นบน Immutable X ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ซึ่งเป็นโซลูชันเลเยอร์สองที่ออกแบบมาเพื่อช่วยปรับขนาดแอปพลิเคชันด้วยฟังก์ชัน เอ็น เอฟ ที ด้วยการใช้ประโยชน์จากความสามารถของ Immutable X นั้น Illuvium ช่วยให้มั่นใจว่าผู้เล่นสามารถสร้างและแลกเปลี่ยน เอ็น เอฟ ที ของพวกเขาได้โดยปราศจากค่าธรรมเนียมแก๊สและการทำธุรกรรมในขั้นสุดท้ายในทันที ผู้เล่นจะดูแลทรัพย์สินของตนอยู่เสมอในขณะที่ใช้ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ Illuvidex Illuvium มีแพลตฟอร์มการแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจแบบในตัว เด็ก ที่มีการตั้งชื่ออย่างเหมาะสมว่า Illuvidex สามารถใช้สำหรับการแลกเปลี่ยนทรัพย์สินของ Illuvium แบบ Trustlessly ซึ่งรวมถึง เอ็น เอฟ ที ของ Illuvial ค่าธรรมเนียม ห้าเปอร์เซ็นต์ จะถูกหักออกจากการขายแต่ละครั้ง และนำไปรวมกับรางวัลรวมสำหรับผู้เดิมพัน ILV Yield Farming Illuvium ทั้งหมด สาม ล้าน หรือเทียบเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานสูงสุด สิบ ล้าน ถูกจัดสรรให้กับโครงการ Illuvium Yield Farming สิ่งเหล่านี้จะถูกแจกจ่ายให้กับผู้ใช้ที่มีส่วนร่วมในสภาพคล่องเป็นระยะเวลานาน สาม ปี และผ่านแผนการตอบแทนของพันธมิตรที่หลากหลาย SILV คืออะไร Illuvium มีระบบการให้รางวัลสำหรับ Yield Farming ที่ไม่เหมือนใครโดยรางวัล ILV ทั้งหมดที่ได้รับผ่าน Yield Farming จะถูกล็อกเป็นระยะเวลาหนึ่งปีก่อนที่จะสามารถถอนออกได้ อย่างไรก็ตามผู้เดิมพันมีตัวเลือกในการข้ามเวลาเพื่อปลดล็อกโดยแปลงรางวัล ILV ของตนเป็นสินทรัพย์ที่รองรับในเกมเท่านั้นซึ่งมีชื่อเรียกว่า ซิลวี การรับรางวัลเป็น ซิลวี จะทำให้ผู้ใช้ได้รับ ซิลวี เทียบเท่ากับ ยู เอส ดี และสามารถใช้รางวัลของตนได้ก่อนกำหนดเพื่อซื้อสินค้าในเกม ไม่สามารถถอน SILV ออกจากเกมได้และจะไม่ได้แสดงโดยสินทรัพย์ที่ใช้บล็อกเชน Illuvium เป็นอย่างไรเมื่อเปรียบเทียบกับ Axie Infinity แม้ว่าทั้ง Illuvium และ Axie Infinity จะมีตัวละครในเกมที่สามารถต่อสู้ แลกเปลี่ยนและอัปเกรดได้แต่ขอบเขตของโลกของเกมที่ล้อมรอบด้วยสัตว์ร้ายนั้นยังมีความแตกต่างกันอยู่บ้าง โดย Illuvium เป็นเกมที่เล่นตามบทบาทสามมิติที่มีเนื้อเรื่องที่ค่อยๆถูกเปิดเผยและภูมิทัศน์ที่กว้างใหญ่ เปิดกว้างและน่าสำรวจในขณะที่ Axie Infinity เป็นเกมมส สอง ดี ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงและแหวกแนวซึ่งมีสัตว์น่ารักที่รู้จักกันในชื่อ Axie ซึ่งชวนให้นึกถึงโปเกมอน Axie เหล่านี้สามารถเพาะพันธุ์ ต่อสู้และแลกเปลี่ยนได้ตอนนี้ยังไม่มีโหมดเนื้อเรื่องให้พูดถึง ทั้ง Illuvium และ Axie Infinity มีองค์ประกอบ DeFi แบบ Gamify ที่แข็งแกร่งซึ่งหมายความว่าอาจมี Ether อี ที เอช จริงที่ถูกเดิมพันในขณะที่เล่นเช่นกัน เนื่องจาก Illuvium และ Axie บางตัวสามารถดึงเงินจำนวนมากในตลาดแบบเปิดได้ ต่างจาก Axie Infinity ซึ่งใช้การเลือกสรรสินทรัพย์แบบสุ่มเพื่อสร้าง Axie แต่ละตัวโดย Illuvial ของ Illuvium นั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นอย่างมาก แต่ละที่จะมีงานศิลปะและเสื้อผ้าที่กำหนดขึ้นเองเพื่อให้แน่ใจว่ามีความแตกต่างและมีลักษณะเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับคุณสมบัติและภูมิภาค ทั้งสองเกมมีความคล้ายคลึงกันอย่างชัดเจน แต่ Illuvial มีเป้าหมายหลักสำหรับนักเล่นเกมแบบดั้งเดิมที่อาจหรืออาจไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีและ เอ็น เอฟ ที ในขณะที่ Axie Infinity ส่วนใหญ่จะดึงดูดผู้รอบรู้ในด้านคริปโตอยู่แล้ว ร่วมสนับสนุนช่อง คริปโต เทส ของเราผ่านทาง True Wallet และพร้อมเพย์ได้แล้ววันนี้ ขอบคุณที่กดติดตาม คริปโต เทส